กระจายอะไหล่ของทางคูโบต้าครับผม นี่ครับ ทุกวันนี้ไม่ต้องเดินทางไปหยิบด้วยตัวเองครับผมใช้หุ่นยนต์ตัวนี้แหละครับ โอ้โหอันนี้คือไปเอามาแล้วนะครับผมแปดตัว นี่ครับแปดตัวเอามาแล้วครับผม พอมาถึงก็มาเรียงกันนะครับผมประมาณ เรียงตามลำดับอะไรครับผมตามชิ้นงานตามที่คอมพิวเตอร์ได้โปรแกรมไว้นะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมครับ อยู่กับช่องเสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ครับผมวันนี้ คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษครับผมที่เราจะได้มา
อะไหล่สยามโบต้าของเรามีกระบวนการทำงาน
ชมศูนย์ คลังอะไหล่ของทาง
นะครับ
คูโบต้าครับผม นี่คือครั้งแรกที่มีการให้เหล่าบรรดานักรีวิวยูทูบเบอร์ทั้งหลาย ได้มาชมครับเดี๋ยว ในพื้นที่จุดตัวนี้นี่สามสิบสองไร่ครับ เอาเดี๋ยวเราพาทุกคนมาชม
เป็นศูนย์
นะครับผม
เป็นศูนย์กลางการกระจายอะไหล่ที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกนะครับแล้วก็ยังส่งอะไหล่ไปยังต่างประเทศนะครับรวมมากกว่าห้าสิบ
ตอนนี้ก็เหล่า
ประเทศครับ
ผู้บริหารต่างๆเจ้าหน้าที่ของทางคูโบต้านะครับผม
ส่งวันละกี่ชิ้นประมาณ สี่หมื่น หกหมื่น หกหมื่นชิ้น
คือ อ่า
ต่อวันครับ
นี่ครับ
เดี๋ยวตรงนี้นะครับจะขออนุญาตงดถ่ายรูปก่อนนะครับเนื่องจากว่า
ทุกคน
เริ่มถ่ายได้เลย
ตอนนี้เรามาถึง ยัง จุดที่ทางคูโบต้าให้เราได้เก็บภาพไว้แล้วนะครับผม
เดินตามมาเรื่อยๆด้วยนะครับถ่ายไปด้วยเดินมาด้วยนะครับ
นะครับ
ครับได้มีการนำนวัตกรรมนะครับมาใช้ในการหยิบอะไหล่ด้วยนะครับก็คือใช้น้องหุ่นยนต์หรือ
จุดตรงนี้ก็เป็นจุดคัดแยกสินค้านะครับ คัดแยกสินค้าประเภทพวกอะไรนะครับ
หรือที่เราเรียกกันว่า robot เอ จี วี ครับมาเคลื่อนย้ายสินค้าภายในคลังสินค้าครับ
แล้วก็เป็นจุดสต็อกสินค้าฝั่ง ขวามือนะครับ
พี่ๆจะเห็นทางด้านขวามือของพี่ๆเลยนะครับจะเป็นหุ่นยนต์คล้ายๆกับหุ่นยนต์ถูบ้านนะครับแต่ว่าจะขนาดใหญ่เพื่อใช้ในการยกเชลฟ์สินค้ามาเสิร์ฟครับ
นี่คือเป็นครั้งแรกครับผมที่ อนุญาตให้ บันทึก
นี่ครับหุ่นยนต์จะเป็น
วิดีโอให้
เดี๋ยวตอนจบกิจกรรมเดี๋ยวจะพามาถ่ายอีกรอบหนึ่งนะครับ
ทุกคนได้เห็น นะครับผม ได้เห็นว่าการ กระบวนการ นำสินค้ามาแล้วก็บรรจุภัณฑ์สินค้านะครับ
หลังจากมีการหยิบอะไหล่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะนำอะไหล่นะครับ
นี่ครับผม
มาคัดแยกแล้วก็ส่งมอบให้กับบริษัทโลจิสติกส์ที่เป็นตัวแทนของเรานะครับในการส่งมอบอะไหล่ให้กับลูกค้านะครับ
หลายคน อาจจะไม่เคยเห็นครับผมเพราะว่าเรา
ซึ่งอะไหล่นะครับก็ถูกคัดแยกบนสายพานลำเลียง
ไปซื้ออะไรรถแทรกเตอร์ เราก็ไปซื้อตามสาขา
สินค้าทางด้านนู้นนะครับเป็นสายพานการลำเลียงแบบอัตโนมัตินะครับมีการคัดแยกเส้นทางให้ตรงตามเป้าหมายปลายทางเพื่อให้พัสดุทุกชิ้นนะครับส่งถึงมือลูกค้าได้อย่างถูกต้องและก็รวดเร็วครับความต้องการของผู้ใช้งานเกษตรกรและร้านค้าผู้แทนจำหน่ายทั้งในและต่างประเทศได้อย่างรวดเร็วนะครับเดี๋ยวเรียนเชิญแต่ละท่านนะครับมานั่งที่เก้าอี้ทางด้านนี้ได้เลยครับ
ทั่วประเทศนะครับผม แต่ว่านี่เรามาเห็น จุดคัดแยกสินค้านะครับผม อ่ะวันนี้เพื่อนๆเรานะครับผม พี่โม น้องนุ่น พี่แคท แล้วก็พี่เล็กนะครับผม ครับ
เชิญค่ะเชิญค่ะ
อ่าเอ้านี่ใคร
สวัสดีค่ะ โอวากระเทยขายข้าวค่ะ จุงกะแม่เอาบองปะโอนรูปกรุบเนีย
ก็ โอ้นี่
อ่าเชิญเลยค่ะ เดี๋ยวเรานั่งนั่งตามกลุ่มเราได้เลยเนาะ
อ่านี่ครับผม
นะคะเดี๋ยวพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงพานั่งตาม
ตอนนี้เรามาถึงจุด อ่า
พี่ๆได้เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เรียนเชิญ
อีกจุดแรกครับผม
ทางพี่ๆผู้บริหารของเรา
ที่เราจะต้องรับฟัง ครับ
นั่งกันก่อนได้เลยเนาะ ไม่ใช่ item ละร้อยนะ
อันนี้ก็เป็นการคัดแยกครับผม อะไรส่งมาให้ลูกค้าครับผมเป็นการเล่นเกมนะครับ ให้แต่ละกลุ่มหาสินค้าต่างๆเพื่อที่จะมาจัดส่งให้ลูกค้าตามออเดอร์ที่สั่งมานะครับ อ่า อันนี้กลุ่มเราก็เป็นกลุ่มสองครับผม อ่ามาลุ้นกันครับผมว่าจะ จัดให้ลูกค้าถูกไหมเอ่ยนะครับผม
ทางทีมอะไหล่ที่เป็นฝ่ายตรวจสอบก็ต้องตรวจเลยนะ
ทุกกลุ่มลุ้นกันครับลุ้นกันมากครับผม
อ่าอ่าบอกแล้วเป็นเกมแพ็ควัดดวงอ่า
เอ
โอ้เคกรรมการกรรมการกรรมการตรวจสอบนะคะกรรมการตรวจสอบ
ถูกต้องครับผม
เยี่ยมมาก
อ่าทุกทีม
เดี๋ยวหลังจากจบ
จัดหาอะไรถูกต้องทั้งหมดเลยครับผม
กิจกรรมนี้แล้ว ไปเขียนใบสมัครให้นิดนึงนะคะ รับเลยไหมคะรับเลยนะคะก็เดี๋ยว
ครับเม่นขอแนะนำตัวฉลากหรือว่า label ที่เม่นบอกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ อะไหล่แท้ทุกชิ้นนะครับ จะต้องมี label ของคูโบต้าติดอยู่นะครับ โดยที่ label นะครับ สามารถนำนำโทรศัพท์นะครับ ขึ้นมาสแกน คิว อาร์ Code บริเวณด้านนี้ได้เลยนะครับ
อ่า
หลังจากสแกนเสร็จแล้วนะครับ ก็จะขึ้นเป็นรูปภาพของอะไหล่ที่อยู่ในกล่องนี้นะครับ แล้วบอกว่าวิธีการใช้งานใช้งานอย่างไร ระยะเวลาที่ควรเปลี่ยนทุกกี่กี่วัน หรือใช้เวลาไประยะเวลาเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ที่มุมบนด้านซ้ายมือนี้นะครับ จะบอกว่าเป็นอะไหล่แท้ที่ออกจากคูโบต้านะครับ ซึ่ง คิว อาร์ Code นี้นะครับ เป็นลิขสิทธิ์ของทางสยามคูโบต้าเท่านั้นนะครับ จะไม่ทำจะไม่สามารถลอกเลียนแบบกันได้นะครับ
ค่ะ
ดังนั้นทุกท่านจึงมั่นใจได้เลยว่าอะไหล่ที่ส่งออกจากคูโบต้าเป็นอะไหล่แท้และมีคุณภาพทุกชิ้นครับ
นะแล้ววันนี้นะคะนอกเหนือจากคะแนนที่พวกเราทำให้ได้รวดเร็วและถูกต้องระหว่างไปหยิบอะไรมีใครได้สังเกตอะไรไหมว่าบนชิ้นส่วนของเรานั้นมันมีอะไรแปลกๆติดอยู่เพราะเมื่อกี้น้องเม่นบอกว่าเราจะมีตัวตัวโค้ดตัวนี้ที่เป็นโค้ดเฉพาะของทางคูโบต้าเท่านั้นแต่เรามีสัญลักษณ์อื่นซ่อนอยู่ค่ะ มีใครได้สังเกตไหมเอ่ยว่าเราเจอสัญลักษณ์อะไรแปลกๆบ้างไหม สัญลักษณ์แปลกๆนี่เลยค่ะทริปสุดคูลของเราเพราะอะไรคะอันนี้เป็นคะแนนพิเศษที่เราไม่บอกใครดูซิว่าใครจะหยิบมาบ้าง อ่าเพราะอะไรคะถ้าใครเจอแผ่นเล็กแบบนี้นะแผ่นเล็กแบบนี้ให้เพิ่ม ชิ้นละ ห้าร้อยบาท ดังนั้นกลุ่มนี้ค่ะกลุ่มนี้ของใครเอ่ย กลุ่มนี้เจอหนึ่ง สองสามพลิกก่อนพลิกก่อน
กลุ่มเราครับผม
สามชิ้นมีอีกไหมสามชิ้นเล็กรับไปเลยอีกพันห้าค่ะ
เออ
ช่องละพันละมาเช็คทีละกล่องเลย กล่องนี้ ของทีมไหนคะ พร้อมแล้วหนึ่งสองสาม เอาใหม่แป๊บนึงลืมก่อนลืมก่อน เราต้องเฮ้ยเฮ้ยก่อนใช่ไหม อะไรจ๊ะ โอ้ย เย้ โอ้โห นี่ใช้เวลาซ้อมสองนาทีจริงปะเนี่ย นะฮะรวมมาทุกอย่างอ่ะขอภาพนิ่งหน่อยค่ะภาพนิ่งหน่อยค่ะ อ่ะถ้าเกี่ยวขาถ้าเกี่ยวขา ถอยถอยหลังเออถอดขาที่เกี่ยวก่อนแล้วถอยหลังค่ะเราต้องถอดก่อนนะไม่งั้นเดี๋ยวถอยทั้งเกี่ยวอีกอ่าเอะอ่ะพี่โอวาก็คือล็อกขาเพื่อนอย่างเดียวเลยนะคะ นี่ พร้อมนะคะหนึ่งสองสามไปจ้าทีมต่อไป ทีมต่อไป ทีมไหนดีอาทีมนี้
อันนี้ก็จะเป็นการเล่นเกมครับผมทางคูโบต้าครับ จัดให้
ถ้ายากถ้ายากต้องเข้านะ
หา มุกเด็ดๆครับผมเกี่ยวกับคูโบต้าให้
ต้องเข้านะ ที่ผ่านมาถ้ายากมาตลอดนะ
กรรมการตัดสินครับผมว่าใครจะได้รางวัลนะครับ
โอ้โห อันนี้เน้นหล่อเน้นหล่อเน้นหล่อเน้นสวยเน้นเท่ สุดยอดสุดยอดสุดยอดอ่ะเก็บเก็บภาพนิ่งนิดนึงค่ะขออนุญาตเก็บภาพนิ่ง
อันนี้น้องนุ่นครับผมน้องนุ่นลูกสาวชาวนาครับ
ต่อไปทีมไหนต่อไปทีมไหน และพบกับทีมไฮไลท์ของเราในวันนี้นะคะกับทีมของพี่นุ๊กค่ะ
ทีมสุดท้ายครับผม
จะตีลังกาไหมเนี่ย เราคาดหวังเหลือเกินนะคะ โอ้โห เย้ทริปสุดคูล ว่าแล้วต้องมีตีลังกา นะฮะอ่ะเอาโพสนิดนึงขอจังหวะที่
อ่า ทีมสุดท้ายครับผม
เราตีลังกาพี่แพ้ที
สำหรับคลิปนี้ฮะ
ไม่ได้เนาะ อ่าเดี๋ยวถอยถอยสัก
กิจกรรมวันนี้ก็สนุกสนานกันไปครับผมกับทางคูโบต้าครับทริปสุดคูลครับ สู้ความร้อนตลอดความสุข
ขออนุญาตพี่เอเอามือสูงขึ้นอีกนิดนึงได้ไหม
ครับคูโบต้าครับผมสี่สิบห้าปีครับผม
เออ
ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยครับคลิปนี้ครับผมบ๊ายบาย
ให้มีความรวดเร็ว แล้วก็ถูกต้องอย่างแม่นยำนะครับ
ฐานที่สามครับผมเป็นการ
เดี๋ยวเราจะทดลองหยิบอะไหล่ที่จำนวนห้ารายการเทียบเท่ากับที่ที่
ใช้หุ่นยนต์ นะครับ ในการหยิบอะไรเข้ามา
เล่นเกมไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ นี่น้องมาแล้วนะครับ เมื่อรับหลักการทำงานนะครับเมื่อรับคำสั่งซื้อจากลูกค้านะครับ
วางอยู่ที่สต็อกนะครับผม
น้อง เอ จี วี เนี่ยครับจะทำการประมวลผล
ปกติแล้วเราจะเห็น
ไปนำอะไหล่นะครับมาส่งที่ที่
การจ่ายอะไร จะใช้พนักงานของทางคูโบต้าครับ
ร้านนำมาหน้าบ้านนี้เลยครับโดยคนนะครับไม่ต้อง
แต่ด้วยนวัตนวัตกรรมใหม่ของทางคูโบต้านี่คือ อใช้หุ่นยนต์
ที่หน้าจอ
นะครับ
ทีวีนะครับ จะบอก
เป็นหุ่นยนต์สมองกลอิเล็กทรอนิกส์นะครับผม
เมื่อหยิบครบแล้วนะครับ
เป็นการ
ก็นำอะไหล่ไปแพ็คแล้วก็จะส่งให้ลูกค้าได้เลย
ขนส่ง อะไหล่มาเพื่อที่จะจัดส่งให้ลูกค้านะครับ โอ้โห นี่คือคูโบต้า
หลังจากที่เรามีการใช้งานแล้วนะครับ
จัดหุ่นยนต์มา
น้อง เอ จี วี เนี่ยช่วยให้เราเพิ่มประสิทธิภาพการจัดส่งได้มากขึ้นต่อวันมากถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับเทียบเท่ากับคนเข้าไปหยิบในคลังสินค้าครับ
สุดยอดครับผม การทำงานของเขานี่ถือว่าสุดยอดครับทุกคน เนาะ นี่ครับ
แต่เดิมนะครับ ที่ที่พนักงานของเรานะครับต้องเข้าไปหยิบในคลังสินค้าก็คือเข้าไปในคลังนะครับ สองหมื่นแปดพัน ตารางเมตร เพื่อหาอะไหล่ของลูกค้า เราก็เลยมีการคิดค้นนวัตกรรมขึ้นมาเพื่อช่วยให้กับพนักงานทำงานได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะครับก็ตามที่แสดงนี้เลย
ครับแล้วเป็นการสะดวกสบายอีกอย่างหนึ่งครับผมในการ จัดส่งสินค้าให้ลูกค้าครับผมใช้หุ่นยนต์ ก็เราได้ทำการทดลอง
อะไรนะครับ
อ
อ๋อ
ให้ เพื่อนๆที่มา
ได้ได้ให้รู้การทำงานกันก่อนว่าเราทำงานกันแบบไหน
นำสินค้ามา
เดี๋ยวอันนี้ก็ครบแล้วนะครับ
แพ็คครับผมช่วงช่วง
ห้ารายการเมื่อกี้มีใครจับเวลาไหมครับว่าน้อง
คลิปแรกครับ แต่ว่า
robot ช่วยเรา
ช้ามากครับผมช้ามากครับ
จัดอะไหล่เร็วขึ้นกี่นาทีครับ
แต่
กี่นาทีคะมีได้จับ
การใช้หุ่นยนต์เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องดีครับผม
พี่พี่ทางด้านหลังแอบจับนะครับใช้ทั้งหมดหนึ่งนาทีอ่าพี่ท่านนี้ก็จับเหมือนกันนะครับ
ค่ะ หนึ่งนาทีเท่านั้นนะ
เวลาในการ
ใช่ครับ
เอ
นำอะไรมาหนึ่งนาทีครับผม
อสุดยอดมากเลยนะคะเรียกว่าช่วยลดระยะเวลาแล้วก็อะไหล่ที่มานี่คือถูกต้องแน่นอน
อะไรถูกต้องนะครับผม
นะคะ
ชาร์จแบตเองอัตโนมัติครับเมื่อไม่มีคำสั่งซื้อหุ่นยนต์นี้จะเข้าไปชาร์จแบตเองอัตโนมัติครับเมื่อคำสั่งซื้อลูกค้าเข้ามาปุ๊บน้องจะไปวิ่ง
อ๋อ ใช้แบตเตอรี่ครับผม
หยิบอะไหล่มาให้เลย
พลังไฟฟ้า
น้องเรียกว่าน้องพร้อมทำงานตลอดเวลา
อ่าอีวีนะครับผม
ใช่ครับเป็นระบบอัจฉริยะสำหรับโลจิสติกส์เลยครับ
นี่เลยนี่เลยนะฮะ
อืม
มีท่านไหนสอบถามอะไรเพิ่มเติมไหมคะเกี่ยวกับระบบของเราวันนี้ที่คลังอะไหล่ของเราในวันนี้มีไหมเอ่ย
มีผิดพลาดไหมพี่
ค่ะอะไรนะคะ
เดี๋ยว
มีผิดพลาดบ้างไหมคุณ
มีคำถามว่ามีผิดพลาดบ้างไหมคะน้องเล่น
ผิดพลาด robot ของเราไม่มีการผิดพลาดครับเขาจะรู้ว่าอะไหล่ของเราถูกเก็บอยู่ที่ shelf ไหนก็จะไปยก shelf นั้นมาให้ครับ
อ๋อ อื
แล้วพอมาถึงพี่พนักงานเขาก็หยิบอะไหล่ตามช่องที่แสดงบนหน้าจอดังนั้นตั้งแต่เราใช้มาประมาณสองปียังไม่เกิดความผิดพลาดจากการหยิบ
ม ครับ
นี่เรียกว่าร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับรวดเร็วและถูกต้องแม่นยำครับ
นะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ถูกต้อง ใช่มีช่องไหน สอบถามอะไรสอบถามได้เลยนะคะอ่ะพี่เล็กค่ะ
หุ่นยนต์นี้ทำงานเฉพาะที่เป็น shelf ชั้นๆที่เป็นบล็อกไว้ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับยกเฉพาะ shelf ชั้นนี้ครับ
สินค้าใหญ่สุดเนี่ย
เป็นอะไหล่ชิ้นเล็กและขนาดกลางครับส่วนขนาดใหญ่
อ๋อ
ค่ะ
เราจะไว้ตาม rack location ด้านข้างที่เห็นนี้เลยครับแล้วก็เดี๋ยวเรามีแผนในอนาคตนะครับในการขยายโซนนี้ให้
อ่า อ๋อใช้เฉพาะชิ้นเล็กๆนะครับ
ให้มากยิ่งขึ้นนะครับเพื่อ
อนาคตต่อไปก็น่าจะเป็นชิ้นใหญ่นะครับ
เอานวัตกรรมเข้ามาช่วยพี่ๆพนักงานของเราให้ทำงานได้เร็วขึ้นแล้วก็ตอบสนองลูกค้าได้ไวขึ้นครับ
นี่สุดยอดไปเลยนะฮะ มีอะไรมีคำถามเพิ่มเติมทีมพี่ๆผู้บริหารสยามคูโบต้าแล้วก็พี่ๆ
อ่ะ นี่ครับทุกคน
เค โอ แอล ทุกคนเลยนะคะมาร่วมกันถ่ายภาพ
นี่คือ หุ่นยนต์
นะคะเชิญ
หุ่นยนต์ในการขนกระจายสินค้านะครับผม
ครับ
นี่เลยนะ
รุ่นนี้ครับ
ภาพเสร็จแล้วเดี๋ยวสามารถไปถ่ายกับ เอ ที วี ได้นะครับ
เรามีเวลานะคะให้ทุกช่องได้ไป เก็บคลิปนะคะทำคอนเทนต์กันสัก ห้าถึงสิบ นาทีนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูจากความสวยมา
ขอบคุณมากนะครับ
ให้ความรู้
อ่ะอันนี้ก็ ผู้บริหาร ระดับสูงแล้วก็ พนักงานของทาง คูโบต้าครับ นี่ครับผม
เจอกันที่ประตูแปดประตูหมายเลขแปดจะมีเบรกรอรับทุกคนบรรยากาศ
อ่ะ เดี๋ยวเราได้รับอนุญาตครับผม
ตอนทำงานเดี๋ยวให้มันทำงานให้
อ่า
ตอนนี้ถ่ายรูปตอนภาพนิ่ง
ได้ครับผมได้ครับผม
จะให้ทำงานให้แล้วจะได้ถ่าย
นี่คือ อ่า เครื่องเครื่องหุ่นยนต์เครื่องหุ่นยนต์นะครับผม อ่าเขาเรียกว่า เอ จี วี นะผมพลังงาน อ่าไฟฟ้าครับผมใช้แบตเตอรี่นะครับตัวนี้ ใช้สำหรับ ขน นำอะไรรถคูโบต้าครับผมมาจัด ส่งเพื่อให้เจ้าหน้าที่ทางคูโบต้าได้ทำการแพ็คสินค้าส่งให้ลูกค้าครับผม มีทั้งหมดอยู่ อ่า สี่ห้าหกเจ็ดตัวนะครับเจ็ดตัว นะครับผมเจ็ดตัว แล้วก็หลังจากใช้งานเสร็จแล้วก็จะมีชุดชาร์จเป็นแท่นชาร์จนะครับผมนี่คือแท่นชาร์จนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะเอา ฝากกันไว้ด้วยครับผม เอาสวัสดีครับผม วันนี้เราชมการทำงานของ อ่า หุ่นยนต์ อ่ะ กระจายอะไรของทางคูโบต้าครับผม นี่ครับ ทุกวันนี้ไม่ต้องเดินทางไปหยิบด้วยตัวเองครับผมใช้หุ่นยนต์ตัวนี้แหละครับ โอ้โหอันนี้คือไปเอามาแล้วนะครับผมแปดตัว นี่ครับแปดตัวเอามาแล้วครับผม พอมาถึงก็มาเรียงกันนะครับผมประมาณ เรียงตามลำดับอะไรครับผมตามชิ้นงานตามที่คอมพิวเตอร์ได้โปรแกรมไว้นะครับตอนนี้อะไรมาแล้วนะครับผมอะไรมาแล้วนะครับ หลังจากเก็บอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว คันแรกก็จะกลับไปเก็บไว้ที่เดิม ส่วนอะไรชิ้นที่สองก็จะตามมานะครับทุกคน นี่ครับ
ไม่รู้เลยมันเป็นอะไรเยอะมากอะไร เป็น
คือปกติแล้วที่เราไปสั่งอะไรรถแทรกเตอร์รถไถรถเกี่ยวข้าวรถอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เราต้องรอพนักงาน ไปเดินหาอะไร ทุกคนอาจจะเคยเห็น บรรยากาศตอนที่เราไปซื้ออะไรนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ย ระบบของคูโบต้าเนี่ย โอ้โหเรียกว่ามันสุดยอดจริงๆครับผม การนำ ชิ้นส่วนอะไร ที่ไม่ใหญ่มากครับผมไม่ใหญ่มาก นำมา ส่งยัง ที่กระจายสินค้าให้ลูกค้าต่างจังหวัดนะครับผม โอ้มันเจ๋วจริงนะ พี่เจมส์ นี่ครับ พอมาถึงแล้วนี่ก็ แม่ทุกคน นี่ครับ อะไรแต่ละชิ้นครับผมเนี่ย มันง่ายครับมันง่ายต่อไปนี่ผมอยากให้ คูโบต้าเนี่ย นำระบบตัวนี้ไปใช้ในทุกสาขา <laughs> ของเมืองไทย ทุกคน อยากให้เป็นแบบนี้ครับ มันจะได้ไว เพราะว่าบางทีเราไปรออะไรนานเสียเวลานะครับผม นี่คือระบบของเขานะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ พี่ตัวนี้รับน้ำหนักได้กี่กี่กิโล
หกร้อยกว่าโลครับ
หกร้อยกิโล สินค้าโดยมากที่ตัวนี้ใช้งานเนี่ยประมาณประมาณกี่กิโลพี่หกร้อยกิโลเลยเหรอ
ไม่ชิ้นหนึ่งมันมันมันย่อยๆครับมันไม่ถึง
มันย่อยเนาะมันย่อย อ๋อ ครับ
แต่รับแต่รับน้ำหนักได้จริง
หกร้อยกิโลเลย แสดงว่าคนก็สามารถนั่งได้นะ
โอ้สบายครับ <laughs> คนห้าหกคนนะครับ
โอ้โห KUBOTA สุดยอดเลยครับ แม่ผมเคยไปซื้ออะไรแต่ละครั้งเนาะเราต้องไปนั่งรอ แม่ถ้าระบบนี้กระจายได้ทั่วนี่แจ๋วเลยนะ
คือมันเป็นคลังใหญ่เราจะมันเป็นแปดเก้าหมื่นรายการนะครับ
อืม ครับครับใช่
การบริหารก็มันยากกับที่ร้านร้านแค่หลักพันสองพันสามพัน
ครับ แล้วก็มันก็เป็นการ
ลดเวลา
อะไรนะลดเวลาครับ
และความถูกต้องของของระบบด้วยครับ
คือความถูกต้องของระบบด้วยนะครับ โอ้โห นี่คือภาพที่เราไม่ค่อยได้เห็นกันเท่าไหร่นะครับผม อันนี้KUBOTA ให้สิทธิพิเศษสำหรับเหล่าบรรดานักรีวิวยูทูบเบอร์นะครับผมที่รับเชิญมา สิบห้า ท่านนะครับ ให้มาดูระบบการทำงานของเขานะครับ ถือว่าเป็นเรื่องดีเนาะเป็นเรื่องที่ดีมากครับผมนะครับ นะ นี่ครับ อะไรมาถึงแล้วนี่ก็ พร้อมจัดส่งยังพี่ตัวนี้
ตัวนี้ยังครับ
ต้องต้องไปทำอะไรต่อ
ต้องมาไป
ต้องมาคีย์
ใช่ครับ
อ๋อ แล้วก็เอามาแพ็คใส่กล่อง
ใส่กล่องครับผม
เอาแล้วส่งได้ยัง
แล้วก็ไปต้องไปส่งให้มอบผมมอบให้ทางขนส่ง เอ ที จี
อ๋อ ทางก็ส่งนู่นนะ
ครับผม
อืม แล้วคนส่งก็จะเช็คอะไรต่อ เดี๋ยวไปดูหน่อย ดูได้ไหมใครถ่ายไหม
ก็ทางนู้นเลยครับ
อ๋อเราก็เห็นประมาณนี้เลยเนาะ
ไปแยกเป็นโซนแต่ละจังหวัดครับ
อ๋อ อาจจะแยกเป็นส่วนแต่ละจังหวัดแล้วก็จะมีรถขนส่งค่อยตามมากระจายไปเนาะนี่ครับ
ใช่ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อ ครับทุกคน เข้าไปก็จะเป็นจุดคัดแยกระหว่างจังหวัด ไปทั่วเลยทั่ว
ทั่วประเทศครับ
อันนี้ส่งออกนอกต่างประเทศไหม
ต่างประเทศก็มีครับเนี่ยครับ ที่ใส่ลังใช่ครับผม
กัมพูชา อ๋อ กัมพูชาเนาะ
ผมก็ส่งทั่วโลกเหมือนกันครับ
อันส่งกัมพูชานะอ่ะโอเคโอเค ครับครับ